ปกตินะคะเป็นคนที่ชอบเบอร์มงคลเป็นคนที่ชอบศาสตร์ตัวเลขมากที่ผ่านมาเนี่ยคือแพงเท่าไหร่ก็ซื้อนะคะพอนี้พอใช้ไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีเหมือนกับที่เราแบบอยากจะได้ก็เลยลองมาปรึกษากับอาจารย์ดู คืนนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเบอร์นี้มันไม่เข้ากับเรานะอาจารย์ก็แนะนำมาว่าอาจารย์มีเบอร์ศาสตร์สัมผัสที่จัดเรียงมาเพื่อเราโดยเฉพาะเหมาะกับเราแล้วก็เหมาะกับดวงชะตาของเราทีนี้พอลองใช้ดูค่ะชีวิตมันโคตรเปลี่ยนเลยอะค่ะการงานการเงินดีขึ้นคือดีขึ้นทันตาเห็นเลยแล้วก็เหมือนเบอร์นี้เป็นเบอร์เราจริงๆมันไม่ใช่เบอร์แค่เบอร์สวยหรือเบอร์ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเบอร์อยู่ที่ ตอบโจทย์ที่ว่าเป็นเบอร์ของเราเพื่อตัวเราจริงๆนะคะแนะนำเบอร์ศาสตร์สัมผัสของอาจารย์เลยค่ะใช้แล้วดีขึ้นทันตาเห็นจริงๆ